ช่วงสงกรานต์ตำรวจจะดูแลคนไทยยังไงมาดูกันค่ะ
ห้ามเล่นแป้งนะฮะ เชื่อฟังกันด้วยนะครับ พี่น้องครับ โปรดงดเล่นแป้งครับ โอ้ เรียบร้อย โปรด งดเล่นแป้งครับ โอ้ เรียบร้อย
ดูดิ คือพูดไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เจอเลยนะคะ ขนาดแว่นตาตัวเองยังแบบเอาไม่อยู่เลยอะตลกมากๆเลย ใครบอกว่าตำรวจไทยไม่ตลกมาดูกันเถอะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นแบบนี้กันหมดเลยนะ แล้วมาดูคลิปนี้ค่ะ บอกว่าสงกรานต์เนี่ยแหมเราก็คิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะกวดขันเป็นพิเศษที่ไหนได้ดูเจ้าหน้าที่คนนี้สิ มีหลายคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าเดี๋ยวนะ คือขออนุญาตคนที่บ้านหรือยังจะมาเล่นแบบเนี้ย บางคนก็บอกว่าตำรวจไทยอะคนที่น่ารักก็คือน่ารักมากๆจริงๆเลยนะ แล้วมาดูคลิปนี้โอ้ยคนแชร์แล้วก็คอมเมนต์เยอะมากๆ บอกว่านี่คือเทศกาลสงกรานต์ดูสินี่คือสถานีตำรวจภูธรบางระกำโอ้ลำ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 แต่ละคนเนี่ยน่ารักจริงๆ มีแต่คอมเมนต์แบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ บอกตำรวจอ้าหล่อดูสิคนสุดท้ายที่ถือปืนน่ะ ใครบังคับมาหรือเปล่าคะเหมือนโดนบังคับมาเลย หูตาจมูกแรงดันสูง ห้ามยิงใส่กันนะ แล้วมาดูคลิปถัดไปค่ะ เขาบอกว่าช่วยกันดูหน่อยเถอะว่าตกลงเนี่ยเขามาทำงานหรือเขามาทำอะไรกันแน่ เรียกว่าแบบโอ้โหเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งดูแลความปลอดภัย แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ แต่ละคนบอกว่าแหมเจอแบบนี้ก็โดนสาวรุมสิจ้าบางคนบอกว่าประทานโทษนะคะ ขอพิกัดหน่อยได้ไหมคะอยากเจอแบบนี้บ้างจังเลยอะแล้วก็ยังไม่พอดูคลิปนี้ คือเป็นเทศกาลที่ถนนข้าวเหนียวขอนแก่นค่ะ เขาบอกว่าเห็นแล้วโอ้บ่ไหวอีหลี ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนเด้อคือแบบว่าแต่ละคน <laughs> ไม่เหลือนะคะ ชุดเครื่องแบบตอนเช้าใส่ออกมายังไงนี่ไม่รู้เรื่องเลยบางคนบอกว่าไม่กล้าเดินผ่านคุณพี่เขาเลยอะค่ะ กลัวคุณพี่เขาจะมาขอความช่วยเหลือ บางคนบอกว่าอุ๊ยเอาน้ำให้เขาหน่อยเถอะสงสารเขาเหลือเกินปะแป้งหน้าขาวเกินไปหรือป่ะบางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยฉันเห็นแบบนี้แล้วสะใจจังเลยอะ <laughs> บอกแล้วไงว่าอย่าชวนประชาชนเล่นแป้ง พูดแล้วก็ไม่ฟังมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ คราวนี้เป็นตำรวจหญิงกันบ้างค่ะ โอ้โหฉีดน้ำปิ้ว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 ยังมีความสุขเลย บอกว่าถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์คนซะหน่อยที่สยามสแควร์อุตส่าห์บอกพี่น้องว่าให้เตรียมตัวกลับบ้านได้แล้ว แต่ว่าโดนพี่น้องสู้กลับเนี่ยสิหลายๆคนนะบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องต่อต้านหรอกจ้ะเข้าร่วมไปเลยน่าจะสนุกกว่า บางคอมเมนต์บอกว่า ตอนนี้นี่แหละเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เนี่ยโดนกระหน่ำไม่ยั้งขนาดโดนกระหน่ำแบบนี้ยังยิ้มด้วยความสุขโอ้ชัดเจนเลยสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะคนบอกว่าเจอแบบนี้ถอยกลับฐานก่อนดีไหมคะอันนี้ขอแนะนำบางคอมเมนต์บอกน่ารักจังเลยอะเป็นมุมที่หาได้ยากมากเลยนะเรียกว่าต้องเรียกกำลังเสริมเลยหรือเปล่าแล้วก็มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่หรือยังบางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเอ็นดูเหลือเกินที่ซ้อมมาเนี่ยสงสัยจะไม่ได้ใช้งานแล้วล่ะบางคนบอกว่านี่คือวันนี้ที่รอคอยโอ้โหรอมาตั้ง1ปีเป็นยังไงล่ะเป็นอารมณ์ส่วนตัวเลยนะคะดูแล้วมีความสุขจริงๆบางคอมเมนต์บอกว่าอุ๊ยถ้าเกิดฉันไปเล่นตรงนั้นน่ะจะโดนข้อหาขัดขืนเจ้าพนักงานหรือเปล่าก็ไม่รู้บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้สงกรานต์ปีนี้ดุเดือดกันมากทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งประชาชนกระหน่ำกันไม่ยั้งเลยค่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูแล้วโชคดีเหลือเกินที่ได้เกิดในเมืองไทยดูสิเป็นวัฒนธรรมที่เรียกว่าทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยชื่นชมประเทศไทยไม่มีที่ไหนในโลกเป็นแบบนี้อย่างแน่นอนในเมื่อเราเปียกก็ต้องแบ่งปันให้ทุกคนเนี่ยเปียกกันอย่างทั่วถึงแม้แต่ในเครื่องแบบเราก็ไม่งดเว้นค่ะบางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหฝั่งตำรวจหญิงสงสัยจะต้องถอยให้ตำรวจชายมาช่วยคุ้มกันซะแล้วแหละแต่ว่าท่าทางคงจะไม่ทันแล้วละมั้งแล้วก็มาดูนะคะอีกคลิป เหมือนกับว่าอยากจะเล่นมากตัวเองไม่มียืมของประชาชนแถวนั้นมาเล่นแม่ของตัวเองก็มีเหมือนกันนะแต่อันเล็กเหลือเกินบางคนบอกว่านี่แหละสงกรานต์ที่ภูเก็ตเนี่ยมีแบบนี้เยอะมากๆเลยนะบางคนบอกว่าโอ๊ยถ้าหยิบออกมาจากของเนี่ยตอนแรกตกใจหมดเลยอะบางคนบอกว่าอุ๊ยคุณพี่เขาเปลี่ยนโหมดไวมากเลยอะค่ะเห็นแล้วตกใจมากๆเลยมีต่างชาติมาคอมเมนต์ด้วยนะคะคิสฟี่บอกว่าโอ้โหนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจดู enjoy กับเทศกาลสงกรานต์มากๆเลยนะเข้าใจเลยอะว่าคนไทยทำไมพวกเขาถึงมีความสุขได้มากมายขนาดนี้และมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะอันนี้น่ารักมากเลยเป็นการเน้นขับขี่อย่างปลอดภัยแต่ว่าใส่มาสคอตมายืนเต้นแบบนี้ <laughs> ดูแล้วน่ารักจังเลยอะรู้สึกว่าเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยเนี่ยเป็นเทศกาลแห่งความสุขจริงๆนะมีทำรูป mini heart น่ารักมากๆเลยนะคะมีหลายคนบอกว่าเข้าใจหลอกเนาะตื่นตาตื่นใจจริงๆเห็นแบบนี้แล้วน่ารักอ่ะบางคนบอกว่าไม่เคยเห็นมาสคอตตำรวจน่ารักขนาดนี้เลยเจอแบบนี้ที่ด่านโอ้อยากเห็นหลายๆที่จังเลยอ่ะคริสตินบอกว่าฉันขับรถเที่ยวอยู่ในประเทศไทยฉันชอบจังเลยทำไมตำรวจเมืองไทยเนี่ยถึงน่ารักขนาดนี้บางคนบอกว่าขับรถมาเหนื่อยๆง่วงๆเจอแบบนี้แล้วอมยิ้มได้เลยอะเห็นแล้วน่ารักประชาชนต้องอุ่นใจอย่างแน่นอนเที่ยวสงกรานต์กันได้อย่างมีความสุขเลยล่ะบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าโอ้ยดูแล้วน่ารักแหมดูสิเอวหวานซะด้วยนะบางคอมเมนต์บอกอยากจะรู้จริงๆว่านายท่านไหนสั่งมาแต่ขอให้ท่านเจริญเจริญในหน้าที่ยาวไปเลยนะครับเห็นแบบนี้แล้วน่ารักจังเลยอะแล้วมาดูคลิปนี้ค่ะบอกว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเหมือนกับว่าอุปกรณ์ที่อยู่ข้างตัวเนี่ยเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าโอ้อะไรนะมีแบบว่าใส่ผ้าคลุมตกลงเขาเป็นซุปเปอร์แมนหรือว่าเขาเป็นตำรวจกันแน่ <laughs> มีคนบอกว่านี่คือสงกรานต์ที่ภูเก็ตค่ะ รถเนี่ยติดมากๆเลยนะ แต่ว่าดูเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละคนสิแหมเปียก แล้วก็เตรียมกระบอกแบบว่าฉีดใหญ่กว่าประชาชนทั่วไปอีกอะมีหลายคนมาคอมเมนต์เลยนะคะ บอกว่างานก็ต้องทำสงกรานต์ก็อยากเล่น เอ้า อย่างนั้นปฏิบัติหน้าที่มันในขณะเล่นสงกรานต์กันเลยละกัน บางคอมเมนต์บอกว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ้าคลุมด้านหลังสีแดงน่ะคนนั้นน่ะเขาเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย บางคนบอกว่าถ้าเกิดเราไม่มีใบขับขี่เขาจะจับเราไหมคะ เห็นโบกรถอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลยอย่างวันเนี้ย บางคอมเมนต์บอกว่า อุ๊ย ตายละ ฉันเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นแบบนี้ ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะ <laughs> บางคนบอกว่า อุ๊ย เดี๋ยวนะ เห็นคนถือกระบอกฉีดน้ำคือใหญ่มากแล้วนะ จะเจอคนที่ใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยสิตลกอะแบบนี้จะผิดกฎเครื่องแบบหรือเปล่าเนี่ย บางคอมเมนต์บอกว่าเห็นซูเปอร์แมนเดินมาฉันขำลั่นเลยอะ <laughs> อยากรู้ว่าอยู่จุดไหนคะ ช่วยบอกนิดนึงได้ไหมคะ น่ารักมากๆเลยอะค่ะมีคนไปตอบให้นะบอกว่าจุดนี้คือแยกสะพานหินมีคนค่อนข้างจะเยอะมากเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าหน้าที่ก็ต้องทำเทศกาลก็สำคัญเพราะฉะนั้นเอ้ามีความสุขกับเทศกาลวันสงกรานต์ไปเลยสิ บางคอมเมนต์เขาบอกว่าเฮ้ยเห็นคลิปนี้ละอึ้งอ่ะเพิ่งรู้นะว่าซูเปอร์แมนเขาเปลี่ยนอาชีพจากนักข่าวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรียบร้อยละบางคอมเมนต์เขาบอกว่าโอ้โหแบบนี้เป็น super policeman ไปเลยอะป้าครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ได้เจอบางคนบอกว่าวันหยุดก็ต้องมาทำงานสงกรานต์ก็อยากเล่นน่ะทำยังไงดีอะบางคนบอกว่าฉันเนี่ยตอนแรกดูคลิปก็เฉยๆนะพอเห็นซูเปอร์แมนเดินผ่านนี่พุ่งเลยอะ <laughs> บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าดีแล้วครับเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลให้ความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและมาร่วมสนุกพร้อมกับประชาชนไปเลยดีกว่าไม่ต้องไปดักจับประชาชนหรอกไหนๆก็รู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลบางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเดี๋ยวนะคนที่พกผ้าสีแดงเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะนั่นน่ะคือเขาปลอมตัวมาหรือเปล่ามีผ้าคลุมซูเปอร์แมนด้วยนะบางคนนะบอกว่าเดี๋ยวนะแบบนี้คนไทยจะอยู่ได้ยังไงอะในเมื่อตำรวจยังทำขนาดนี้เลยบางคนก็บอกว่าตำรวจเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกับคนไทยทั่วๆไปนี่แหละค่ะเพียงแต่ว่ามีตำแหน่งหน้าที่เขาก็เลยต้องปฏิบัติตามหน้าที่ก่อนว่าแต่ว่าซูเปอร์แมนเนี่ยภาคไหนก็ไม่รู้นะมีหลายภาคแล้วเหลือเกินโอ้แล้วก็มีคนมาตอบให้ค่ะบอกว่าฉันรู้แล้วนี่คือซูเปอร์แมนภาคใต้ไงอ่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วตลกมากๆเลยขนาดตำรวจนะก็ยังแบบว่ามีอารมณ์ขำขันอยากจะมาเล่นสงกรานต์อย่าลืมนะคะมาร่วมกันแชร์แล้วก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ